สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT1 มีนา 55 นะครับ โจทย์กำหนดให้ f(x) เท่ากับ x กำลัง3บวก ax บวก b เมื่อ a และ b เป็นจำนวนจริงที่แตกต่างกัน และให้ L1 และ L2 เป็นเส้นสัมผัสเส้นโค้งที่ x เท่ากับ a และ x เท่ากับ b ตามลำดับ ถ้า L1 ขนานกับ L2 และลิมิต 9h ส่วนด้วย f คูณ1บวก h ลบ f1 h เข้าใกล้0เท่ากับ 1 แล้วค่าของอินทิเกรต0ถึง2ของ f(x) dx เท่ากับเท่าใด ข้อนี้นะครับ โจทย์ถามหาอินทิเกรต f(x) ตัวนี้ ประเด็นก็คือเราจะต้องสร้าง f(x) ตัวนี้ให้ได้ก่อน ตอนนี้ f(x) คือข้อมูลแบบนี้นะครับ เมื่อ a และ b เป็นจำนวนจริงที่แตกต่างกัน L1 และ L2 เป็นเส้นสัมผัสเส้นโค้งที่ x เท่ากับ a และ x เท่ากับ b ตามลำดับ ถ้า L1 ขนานกับ L2 นะครับ เราก็รู้แล้ว L1 ขนานกับ L2 แปลว่าความชันเส้นที่ 1 ต้องเท่ากับความชันของเส้นที่ 2 นะครับ จากคุณสมบัติว่า L1 ขนานกับ L2 แล้วความชันเส้นที่ 1 ต้องเท่ากับความชันเส้นที่ 2 แต่ L1 กับ L2 เป็นเส้นสัมผัส แปลว่า m ผัดก็มีค่าเท่ากับ m โค้งด้วยถูกไหมครับ ดังนั้นเพียงบอกว่าความชันเส้นที่ 1 ที่บอกมาว่าเท่ากับความชันเส้นที่ 2 เนี่ย มันก็คือ f diff ถูกไหมครับ f diff ของ a มีค่าเท่ากับ f diff ของ b ถูกไหมครับ ตอนนี้เพียงก็เลยได้สมการนี้มา แต่ประเด็นก็คือยังไม่มี f diff อยู่ ข้อมูลถัดมาตัวนี้ครับ มันคุ้นๆไหมครับ ลิมิต 9h f1 บวก h ลบ f1 เราบอกได้ว่าอะไรเอ่ย เราบอกได้ว่าตอนนี้นะครับ ถ้าหากดูข้อมูลตามนี้เนี่ย เรากลับไปนึกถึงนิยามของ diff นะครับ dy by dx เนี่ย จริงๆแล้วเราบอกว่ามันคือลิมิตของ fx บวก h ลบ fx ส่วน h ใช่ไหมครับ โดยที่ h เข้าใกล้ 0 นะครับ อันนี้คือนิยามของ diff โดยพื้นฐานเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันใกล้เคียงมากเลย เพียงแต่เลข 1 ตัวนี้ก็คือจะต้องกลายเป็นตัว x แต่ h ตัวนี้มันไปอยู่ข้างบน เราบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่แบงค์มาจัดรูปจากตัวนี้ จากการที่ลิมิต 9h ส่วนด้วย f ของ1บวก h ลบ f1 โดยที่ h เข้าใกล้ 0 มีค่าเท่ากับ 1 แล้ว พี่แบงค์กลับตัวนี้ลงมาเป็นเศษซ้อนได้ไหมครับ กลับตัว h ตัวนี้ลงมาตัวเดียว นะครับ มันจะกลายเป็น 9 ส่วนด้วย f ของ 1 บวก h ลบ f 1 หารด้วย h อย่างนี้ได้ไหมครับ มันคือการกลับเศษซ้อนนะครับ แล้วก็ลิมิต h เข้าใกล้ 0 แล้วลิมิตเนี่ยเราสามารถแจกแจงขึ้นไปทางข้างบน กับแจกแจงลงไปอยู่ข้างล่างตรงนี้ได้หมด แต่ลิมิตของข้างบนเนี่ยมันเป็น 9 อยู่แล้ว มันไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะทำต่อ ก็คือกลายเป็นเขียนเป็น 9 เฉยๆ แต่ข้างล่างเนี่ยมันกลายเป็นลิมิตของ f 1บวก h ลบ f 1ส่วน h โดยที่ h เข้าใกล้ 0 มีค่าเท่ากับ 1 อยู่ ซึ่งเราเปรียบเทียบตามตำแหน่งตัวนี้เนี่ยนะครับ มันก็คือมันเหมือนกับตัวนี้เลย เพียงแต่เปลี่ยนตัว x เป็นตัวเลข 1 แปลว่าก้อนนี้ข้างล่างเนี้ยมันก็คือกลายเป็น f diff x ถูกไหมครับ แต่เนื่องจาก x เป็นเลข 1 แปลว่าข้างล่างนี้มันก็คือ f diff 1 ป่ะครับ เพราะฉะนั้น f diff 1 แล้วก็กลายเป็นเท่ากับ 1 อย่างนี้ ถ้าพี่แบงค์ย้ายคูณไขว้ขึ้นมา พี่แบงค์ก็ได้ว่า f diff 1 มีค่าเท่ากับ 9 อยู่ถูกไหมครับ ตอนนี้ประเด็นของพี่แบงค์ก็เลยได้มาแล้วว่า f diff 1 มีค่าเท่ากับ 9 จะช่วยอะไรเราได้บ้าง ถ้าเราบอกว่า f diff 1 เท่ากับ 9 ตอนนี้เรารู้ fx ตัวนี้นี่ครับ เราเอา fx ตัวนี้มา diff มันกลายเป็น x กำลัง 3 บวก ax บวก b ถ้าเราจับ diff ลงมา f diff x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เตะเลขยกกำลังลงมาข้างหน้าใช่ไหม กลายเป็น 3x กำลัง 2 แล้วตัวนี้ก็กลายเป็นตัว a diff b ก็กลายเป็น 0 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ f diff 1 ก็เลยมีค่าเท่ากับ 3 คูณ 1กำลัง 2 บวก a ซึ่งก็กลายเป็น 9 เท่ากับ 3 บวก a แปลว่า a เดียวก็เลยมีค่าเท่ากับ 6 ใช่ไหมครับ ย้าย 3 ไปลบ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์รู้แล้วว่า f diff x เนี่ยครับมีค่าเท่ากับ 3x กำลัง 2 บวก 6 แต่เรายังมีสมการอีกสมการหนึ่งคือ f diff a ต้องมีค่าเท่ากับ f diff b f diff a เนี่ยก็เลยกลายเป็น 3a กำลัง 2 บวก 6 เขียนผิดนะครับนิดนึงแล้วก็มีค่าเท่ากับ 3b กำลัง 2 บวก 6 แต่เรารู้มาแล้วว่า a คือเลขอะไรนะครับ อีกทีหนึ่งจากเมื่อกี้ที่หามา a คือเลข 6 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็กลายเป็น 3 คูณ 6กำลัง 2 บวก 6 มีค่าเท่ากับ 3b กำลัง 2 บวก 6 เอา 6 ลบกับ 6 ทิ้ง ฝั่งนี้ก็คือ 3 คูณ 36 มีค่าเท่ากับ 3b กำลัง 2 3 ตัดกันทิ้งอีก แปลว่า b กำลัง2มีค่าเท่ากับ36 b เดียวก็เลยได้6หรือลบ6แต่โจทย์บอกมาว่า a และ b เป็นจำนวนที่แตกต่างกันจำได้ไหมครับอ่านแล้วต้องจำโจทย์ด้วยพอบอกว่าเป็นจำนวนที่แตกต่างกัน a เป็น6ไปแล้วแปลว่า b เป็น6ได้ไหมครับ ไม่ได้ b ก็เลยต้องเป็นลบ6ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยข้อสรุปที่พี่แบงค์ได้มาสรุปได้ว่า fx มีค่าเท่ากับอะไรครับ จากสมการนี้นะครับ fx คือ x กำลัง3บวก ax กำลัง2บวก ax บวก b ก็กลายเป็น x กำลัง3บวก 6x ลบ6ป่ะครับ แล้วโจทย์ถามหาอินทิเกรตตั้งแต่0ถึง2ตัวนี้ถูกไหมครับ โจทย์ถามหาอินทิเกรตตั้งแต่0ถึง2ดังนั้นพี่แบงก์ก็เลยเอาก้อนนี้ทั้งก้อนมาอินทิเกรตตั้งแต่เทียบตั้งแต่0ถึง2ให้นะครับ ก็อินทิเกรต0ถึง2ของ fx dx ก็มีค่าเท่ากับอินทิเกรตของ x กำลัง3บวก 6x ลบ6 dx ตั้งแต่0ถึง2เราบอกว่าตามกฎพื้นฐานอินทิเกรต x กำลัง n dx มีค่าเท่ากับ x กำลัง n บวก1ส่วนด้วย n บวก1บวก c แล้วก็อินทิเกรตค่าคงที่มีค่าเท่ากับค่าคงที่คูณ x บวก c นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเพียงบอกได้ว่าอินทิเกรต x กำลัง3ก็กลายเป็น x กำลัง4ส่วน4บวก 6x กำลัง2ส่วน2ลบ 6x อินทิเกรตตั้งแต่0ถึง2เอา2ลงมาแทนค่ากลายเป็น2กำลัง4ส่วน4บวก6คูณ2กำลัง2ส่วน2ลบ6คูณ2ทีนี้ไอ้0ตัวข้างหลังเนี่ยถ้าเราลงไปแทนค่าก็จะได้0หมดเลยนะครับก็เลยไม่ได้คิดอะไร ดังนั้นตัวนี้กลายเป็น16ส่วน4บวกกับยังเอา2ตัวนี้ตัด6เหลือ3ก็คือ3คูณ4ลบด้วย12ปรากฏว่าตัวนี้ก็คือ12ลบด้วย12หมดกันไป ดังนั้นคำตอบก็เลยเหลือแค่16ส่วน4หรือก็คือ4นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ4ประเด็นของข้อนี้เรื่องที่น่าสนใจของมันอยู่ที่ว่าเราแปลความหมายของประโยคนี้ได้หรือไม่ ซึ่งการแปลประโยคนี้นะครับเราจำเป็นที่จะต้องจำนิยามเรื่องดิฟตัวนี้ให้ได้ซะก่อน ว่ามันคือ limit fx บวก h ลบ fx ส่วน h แล้วมันยังต้องเปรียบเทียบให้ได้ว่าตัวที่เราคิดมาเนี่ยตัว x ตัวนี้มันคือเลข1ดังนั้นจึงบอกได้ว่าก้อนนี้ทั้งก้อนมันคือ f diff 1นะครับใจความสำคัญอยู่ที่ประโยคนี้เลยถ้าแปลประโยคนี้ไม่ได้ก็จะทำอะไรต่อไม่ได้ แต่ยังไงก็ตามลองศึกษาดูนะครับข้อนี้เนี่ยยังไงก็ตามตอบช้อยตอบ4นะครับโอเคครับ